สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าพ้อกันอีกแล้วนะคะพี่น้อง พี่น้องวันนี้เขามีแนวเฮ็ดอีกละ <laughs> เขาอยากกินผัดอ่าผัดโป๊ยเซียนเนาะค่ะผัดโป๊ยเซียน พี่น้องจะผัดแนวไหนพี่น้องก็สิฮู้อยู่ดอกเนาะค่ะผัดโป๊ยเซียนแต่ว่า ข้อยสิเฮ็ดแบบว่าบ่ใส่บ่มีปลาหมึกบ่มีอ่ามีแต่หมูกับไข่เนาะค่ะแล้วก็วุ้นเส้นเนาะค่ะ ไปพี่น้องไปผัดกันเลยจ้าพี่น้องจ้า เฮ็ดง่ายๆเนาะค่ะเนาะกับข้าวง่ายๆ นี่จ้าพี่น้องเห็นบ่ พี่น้องจ้านี่ สิผัดโป๊ยเซียนเนาะมีไข่ มีผักกาดขาว เนาะค่ะ มีกะหล่ำ บ่มีผักบุ้งบ่มีก็บ่ใส่เนาะค่ะพี่น้องเอาที่มันมีเนาะถ้าผู้ใดมีผักบุ้งก็ซื้อมาใส่เลยมันจะแซ่บค่ะพี่น้อง มีผักชีใบขึ้นฉ่ายเนาะค่ะ นะคะ แล้วก็มี วุ้นเส้นพี่น้องวุ้นเส้นพี่น้องอย่าแปลกใจเป็นหยังจะเป็นสีนี้ เมื่อน่ะข่อยหลงเนาะค่ะพี่น้องข่อยหลงข่อยเอามาผัดเขาว่าสิเฮ็ดผัดซีอิ๊วเขาว่ามันเส้นหมี่เนาะ เออนั่นล่ะพี่น้อง <laughs> มันบ่แม่นเขาก็เลยเอาเก็บไว้ก่อนเนาะค่ะเสียมาผัดนี่แหละได้อยู่ นี่ค่ะหมูกับกระเทียมเนาะค่ะ ไปค่ะพี่น้องไปเฮ็ดเลยนะจ้าเฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆแบบง่ายๆเนาะจ้าเนาะ อย่าไปหาเตากันเลยค่ะพี่น้องหากระทะนี่ล่ะนี่นี่นี่ หากระทะเอามาตั้งไว้ด้านนี้เนาะค่ะพี่น้อง เอามาตั้งไว้ข้างนี้ เนาะ ถอยไม้จังหน่อยนะพี่น้อง โอเค ค่อยปรับกล่องหรือมือค่อยก็จะเห็นเนาะค่ะพี่น้อง นะ เปิดแก๊สนะคะพี่น้องถอยถอยกล่องออกมาแล้วเปิดแก๊สเดี๋ยวมันสิระเบิดพี่น้อง ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันค่ะพี่น้องค่ะ เครื่องปรุง เครื่องปรุงเครื่องปรุงเนาะค่ะ เครื่องปรุงก็บ่ต้องไปใส่อิหยังหลายมากมายพี่น้องเอ้ย กะลำพังว่าสิใส่เยอะแยะไปเบิดใส่เพราะเฮานี่ล่ะ แม่ครัวบ้านนอกสิบ่ใส่อิหยังหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใส่กระเทียม ผัดโป๊ยเซียนสิผัดแบบนี้ ผัดให้กระเทียมหอมเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ใส่หมูลงไป ไปจะผัดแนวนี้เด้อพี่น้องเด้อ ที่จริงแล้วต้องใส่ไข่ขอลืมใส่ไข่ลงไปก่อนนะพี่น้องเนาะ ไข่ลงไปก่อนนะ ไข่ลงไปนะจ๊ะพี่น้อง ตัดกล้อง อันนั้นมัน ขากล้องเนาะค่ะพี่น้อง เมื่อกระโดดออกมา เปิดอันบูดก่อนค่ะพี่น้อง อันดังวืนๆนี่เนาะ ต้อง พอเปิดอันนี้เขาก็ต้องเพิ่มเสียงไปอีก นะคะพี่น้องไข่แบบ ไข่ซุกค่ะบ่ต้องไปไอ้นี่มากมายนะพี่น้องบ่ต้องไปข้นมากมายเนาะ ไข่มันสีมุนมันสีเละเนาะพี่น้องจ้า ประมาณนี้นะพี่น้อง ใส่ผักลงไปเลยค่ะพี่น้องจ้า ง่ายเนาะ ก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะพี่น้อง ใส่วุ้นเส้นลงไปเลย ใส่น้ำปลาเนาะค่ะพี่น้อง ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำตาล ของปรุงนี่ปรุงปรุงด้วยเจ้าของเองเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บ่ต้องไปเฮ็ดแบบเลียนแบบผู้ใดทั้งสิ้นเด้อค่ะพี่น้องแบบว่าเฮามักรสใดเฮาก็ปรุงเอานะแต่ว่าให้ปรุงแบบ ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่พี่น้องเนาะจ้าเนาะ เออไข่ ไข่หอมหอมข่อยตำเองจ้าพี่น้อง กับข้าวการเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดบ่ยากดอกพี่น้อง อ่ะเด็กน้อยก็เฮ็ดเป็น บ่ เป็นสิง่ายจ้ะพี่น้องจ้า จะเป็นผัดโป๊ยเซียนนะคะ ไข่ก็ยังเป็นตอนอยู่เด้อจ้าพี่น้องเนาะ น่ากินบ่จ้าพี่น้องจ้า เสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เด้อค่ะพี่น้องเขาสิเขาเอาไปให้ไปเบิ่งใกล้ๆปิดแก๊สเลยค่ะพี่น้องจ้า นั่นล่ะค่ะพี่น้องเห็นบ่ใกล้ๆเลยเนาะค่ะ เสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้อง ใส่จาน จานก็สิจานใหญ่แน่โอ้พี่น้อง มันคือเป็นเส้นแบบยาวๆเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะพี่น้องเขาก็ใส่สีดำปันไดเนาะพี่น้องเนาะใส่จานเนาะค่ะ อ่าเสร็จเรียบร้อยนะคะพี่น้อง คลิปนี้ก็สิไดจากกันคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องจ้าผัด ผัดโป๊ยเซียนเนาะค่ะ นะคะพี่น้องขอให้พี่น้องอยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคนมีเงินมีทองใส่ลำลำรวยๆนะคะ ไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ